ก็ตามหลังสี่ครับเกาหลี
อื มอืมอืม
จะแซงต้องมาเป็นชุดครับ
โอ้โห
อืมอืม
ดูครับว่าจะเปิดตำราสู้ยังไงตามหลังห้าเลยนะครับ
มันใส่มัน อืมกัดโดนพ่อมันละ กัดโดนป้ามันอืม
ตอนนี้สิบ ห้าต่อยี่สิบเหลืออีกยี่สิบกว่าวินาที
โอ้ย
ต้องเตะสูงอย่างเดียวนะครับ
โอ้โหไม่ได้ยิ่งโดนยิ่งโดน
มาเร็วนี่หันไปเหลือบมองโค้ชตลอดนะครับว่าจะเอาแผนไหนดีครับ
เปางับน้องทำไมล่ะ
ดูเวลาดีที่สุดครับตอนนี้เวลามันเข้าข้างเขาครับ
โอ้ย
อืมอึดอัดแทนเกาหลีครับ พยายามจะเร่งแล้วนะครับ
อืม
โอ้ยถ้าเสียหลักล้มไปโดนหนึ่งคะแนนนะครับยังประคองตัวไว้ได้
อืม อ่ะ แม่ไม่ยุ่งละ
สิบวิครับ
โอ้ยิ่งแรงยิ่ง
โอ้โหโดนสวนไปอีกหนึ่งทีไปไหลแล้วครับ
โอ้โห
แบบนี้ไปเตะหัวสวนมาทีหนึ่งแต่ว่าร่วงไปอีกครับ
โอ้โห
เปาเบาๆน้องหน่อย
จางจุน หมดแล้วครับใส่หมดแล้วครับใส่หมดแล้วอ่าโอ้โห
โอ้แล้วแบบนี้
แล้วดูครับ
โอ้น่าจะ
นี่มุมของ
อืม
ตูนิเซียนะครับ
ตูนิเซีย อือหือ
อืม
โอ้โห นี่ครับสีหน้าของโค้ช
คืออย่างน้อยๆเนี่ยคือการเอาชนะไปหนึ่งของรายการของรุ่นได้เลยครับ
ต้นตำรับครับเอาชนะต้นตำรับแล้วก็เต็งหนึ่งการันตี นี่ยังก็ได้เหรียญทองแล้วนะฮะ
ใช่ครับ โอ้นี่ครับตูนิเซียแล้วทางด้านโมฮัมเหม็ดคาลิลเจนดูบี้เนี่ยอายุเพิ่ง 19 นะครับ
อืม
โอ้แล้วมาชนะ
ตายโชยุ โชยุสู้เขาลูก
เบอร์หนึ่งอย่างจางจุนครับ
โอ้โห
อืม
มีแชมป์เทควันโดชิงแชมป์เอเชียนะครับปี 2018 นะครับจางจุนครับ แต่ว่าวันนี้ต้องมาแพ้ให้คนนี้ครับโมฮัมเหม็ด
โอ้โอ้โอเคโอเค